และ แขกที่เคารพทุกท่าน เข้มแข็ง ให้แก่สถาบันครอบครัว ศาสนา พระมหากษัตริย์ ปีนี้พระครูโกศลสิกขกิจ ประธานมูลนิธิหลวงปู่สวง
นะก็ มีความยิ่งใหญ่ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ทั้งระดับอำเภอ
บ้านนะครับ
สาธุ
สาธุ
ได้อานิสงส์
อุปกรณ์ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ หลังจาก การรับมอบสิ่งของถือว่าเป็นสิริมงคลอย่างสูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พระคุณเจ้า
นายตุนนามณีเราสไตล์รูป
ปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิเตปทักขินาปทักขินา
หมู่ที่สามอยู่ตรงไหนคะ
ครับ
หลวงพ่อด้วยนะครับ
เสร็จแล้วเดินหน้ามาเลยค่ะ ผู้รับเดิน
เลยครับ โอเค เจ้าจับไป
แล้วก็เป็นน้ำใจจากมูลนิธิหลวงปู่สวงที่มอบให้ทีมงานชรบค่ะ
ความอนุเคราะห์จากทางมูลนิธิได้มาสนับสนุนส่วนหนึ่ง แล้วก็ได้นำ ถุงยังชีพเพื่อมามอบให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็ส่วนบ้านเรือทองเองก็สิบครอบครัวนอกนั้นก็ เป็นเจ้าหน้าที่ที่ทำงาน ที่จะสร้างอีก สร้างบ้านที่ทราบข่าวแว่วๆโดยผู้ใหญ่มากนี่นะก็คุยอยู่